ปกติตามรถไฟฟ้าก็จะมีของกินพวกวาฟเฟิลกับกาแฟอยู่แล้วนะครับทุกสถานีเลยเพียงแต่ว่าจะเป็นร้านมีแบรนด์หรือเปล่าหรือไม่มีแบรนด์นะครับตอนนี้ผมมาตรงทางออกที่3ของสถานีทองหล่อเลยครับ E6 ต้องลงอันนี้ฮะเพราะอันนี้มันลงมันเป็นบันไดเลื่อนมันลงไปได้ ตรงสถานีทองหล่อตรงนี้มันก็จะมี ร้านของกินเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ไม่รู้อร่อยปะเดี๋ยวเราเดินไปทาง ออก4ก่อน โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่ได้มีแต่ตอนเช้าครับ เพราะตอนนี้บ่าย 2บ่าย 3ก็ มีของกินตลอดเลยครับ เกาเหลาเลือดหมู น่าสนใจ โอเคข้าวมันไก่ น้ำปั่น นี่เป็นข้าวแกงพวก ซุปหน่อไม้พวกแกงอีสานนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นซอยสุขุมวิท55ทองหล่อ เข้าไปข้างในกลางซอย ก็จะเป็นย่านของกินแบบที่เป็นร้าน ต่างชาติอะไรเต็มไปหมดเลยครับร้านดีๆนะครับก็จะราคาสูงนิดนึง แต่ของก็จะดีครับ เลี้ยวซ้ายมาเราเจอร้านมะม่วงซึ่งเป็นร้านที่ดังมากครับ หน้าร้อนมีมะม่วงเต็มเลย ชื่อร้านมะม่วงแม่วาลีครับลูกเบ้อเร่อเลยครับ โลละ90โลละ100มีหลายราคาหลายไซส์ครับ มีข้าวเหนียวมูนด้วยน่าสนใจครับ เราเดินต่อ ก็มีร้านอาหารตามสั่งชื่อร้านอิ่มจัง กาแฟ สมเป็นย่านของกินเลยครับแค่ต้นซอยนี้ก็มีของน่าอร่อยเต็มเลย โรตี พอเป็นย่านที่ มี เกรดนิดนึงก็ทุกอย่างก็จะมีแบรนด์หมดครับกาแฟสดอาปิงครับ อ๋อแถวนี้จะเป็นย่านแบบคนออฟฟิศนะครับเพราะฉะนั้นของก็จะวัสดุภาชนะอะไรก็จะดีหน่อย กล้วยแขกหอยทอดชาวเลก็น่าสนใจนะครับอันนี้ ทอดชาวเล ปิ้ง ร้านลูกผู้ชายขายบะหมี่ เชนี่รูมครับ เป็น homemade อันนี้เป็นสปา เกาหลีบาร์บีคิวครับอันนี้ Korea บาร์บีคิวครับดาวองนะครับ ร้านใหญ่เลย มีบุฟเฟ่ครับ2ท่านขึ้นไป กิมจิกิโลละ200เนื้อย่างบุฟเฟ่290ถ้าเป็นเนื้อ490นะครับ มีร้านนวดเท้า อายุมะครับร้านนี้ โอ้ ตัวปิ้ง อายุมะนี่ขายอะไรเนื้อย่างเหมือนกันครับ โอ้ใกล้ๆกันเลยมีร้านส้มตำ โอ้ โหของกินเพียบครับ สถานีนี้นี่ มีร้านอาหารตามสั่งนะครับแต่ดู เด่นด้วยหมูกรอบราดหน้าแล้วก็ลูกชิ้นกุ้ง โทรย่าเบเกอรี่ครับอันนี้เป็นร้านขนมปัง ร้านโทรย่า แมนดารินนี่เป็ดย่างเขาดังนะผมเคยได้ยิน มันเป็ดย่างแมนดาริน มีร้านอะไร ราเมงครับ แกรนครับแกรนราเมง สถานีนี้นี่ ถ้าหิวจะจัดมาลงนี่เลือกไม่ถูกเลยฮะ นี่ก็ร้าน พวกสเต็กครับพวกกระทะเหล็กครับ มีชื่อร้านอะไรเดี๋ยวให้ ไม่เห็นชื่อร้านเลย นะครับ อ่านไม่ออกครับภาษาญี่ปุ่นครับ แกนเชปัญญกิครับโอ้ก็น่าจะเป็นเจ้าเดียวกันกับแกนราเมนครับแต่เขาแยกกัน ร้านทำผมร้านอาหารไทย บ้านสลานลมแหมดูดีเชียว ทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้มี exchange ด้วยนะครับ เพราะว่า นักท่องเที่ยวเยอะครับชาวต่างชาติอะไรมาเดินทองหล่อมันก็เป็น recommend อันหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นร้าน โคนันนะครับ โคนัน ฮารุมอนไฮโซ เฮโซ โคนันโฮรุมอนเฮโซ ร้านญี่ปุ่นปลาดิบก็น่าจะเป็นญี่ปุ่นเต็มขั้นนะครับมีเบียร์ซูเปอร์ดรายอาซาฮี ถ้า feeling ญี่ปุ่นนี่ ร้านนี้เลย Breakfast Daily Bakery มาเลยอันนี้เป็น ร้านอิซาคายะทานุกิครับ ร้านนี้ก็น่าจะ อารมณ์ feeling แบบ ญี่ปุ่นเหมือนกันแต่ว่า ผมยังไม่เคลียร์ว่าเขาขายอะไรกันแน่ดูว่ามีของนะครับ ขายของทานนี่แหละครับ แต่ว่าหน้าร้านไม่ชัดเท่าไหร่ น่าจะหมดแล้วครับผมว่าเดินไกลกว่านี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับจบด้วยร้านนวดฝ่าเท้า ครับนี่มันถนน สำหรับนักท่องเที่ยวโดยแท้นะครับโอ้สบายเลย ช่วงต้นซอยนี่ผมนึกว่าผมเดินอยู่ที่ชินจูกุอะไรสักอย่างนะครับมันเป็นร้านญี่ปุ่นเต็มไปหมดเดี๋ยวมีฝั่งนู้นด้วยครับ ไม่ก่อยครับอร่อย BKK ครับ